เมื่อวานไปจ่ายค่าบ้านได้แล้วค่ะวันนี้
ค่าบ้านคือค่าเช่าบ้านหรือค่าบ้านที่เราผ่อน
ค่าผ่อนค่ะ
มาขายกับพี่ญายังไม่ถึงเดือน ตอนนี้มีเงินไปผ่อนบ้านแล้วบ้าน
ไม่
ไม่ติดค่าบ้านแล้ว ดีใจไหม
ดีใจค่ะ ไม่ต้องไปกู้ค่ะ
นะ ไม่ต้องไปกู้เขาปกติทุกเดือนเนี่ยจะต้องไปกู้เงินมาจ่ายค่าบ้าน แต่เดือนนี้เป็นเดือนแรกที่มาขายกับพี่ญายังไม่ถึงเดือน มีเงินสดไปจ่ายค่าบ้านได้แล้ว ดีใจไหม
ดีใจค่ะ แล้วจ่ายก่อนสิ้นเดือนด้วยค่ะ
ขอบคุณมาก แล้วก็ขอให้ซื่อสัตย์สุจริตเหมือนที่พี่ญาบอกนะ
ค่ะ
เราจะได้อยู่กันนานๆนะ พี่ญารู้แหละว่าเขาอ่ะดีใจมากน้ำตาแห่งความยินดีไหลออกมาแล้ว ขอบคุณมากนะ
ค่ะ
เน้นให้ไหมของดีราคาถูก
ใช่ ขอให้เน้นในของดีราคาถูก ในของถูกเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มันขาดทุนนะ มันไม่ขาดทุน
กำไรน้อย
ใช่กำไรน้อยแต่ขายเยอะ มันก็ได้เยอะ
กะเพรา20 บาทตัวกลมพาเพลินฮะ ที่นี่มีกะเพรา2ร้านอย่างที่บอก นี่ฮะมีบัตรนี่ฮะ
กล่องละ20จ้ะอันนี้ราดสองอย่างก็20
20 บาท 2อย่างเท่าไหร่2อย่าง25 20เหมือนกัน2อย่างก็ 20นี่ฮะเพื่อนๆกะเพราแล้วก็ผัดหน่อไม้นะแล้วก็เนี่ยถั่ว
ใช่ค่ะ อันนี้มีไก่กระเทียมกับกะเพรา
ไก่กระเทียมกะเพราอยู่กับช่องเทรดเดอร์สายแดกครับผมวันนี้เรามานี่ครับร้านพี่ญาคนรุมนะมาดูร้านดังอีกร้านหนึ่ง
ขนมโบราณครับ
ขนมโบราณเพื่อน25 บาท
ใหม่ทุกวันกรอบทุกวันครับเอาไว้ได้ 3 วันครับผม
ของโบราณ ทำใหม่ทุกวัน เก็บไว้ได้3 วันขอบคุณนะครับ นี่เป็นกะเพราอีกร้านหนึ่ง โอ้ลูกค้าเข้าตลอด นี่ฮะ ข้าวกะเพรานะ โอ้เต็มกล่องเลยฮะ กะเพราแน่นข้าวเลยฮะเนี่ยมีชิ้นเนื้อ อันนี้หมู
แล้วก็กึ๋นไก่
กึ๋นไก่ กะเพรา20 บาทตัวกลมพาเพลินฮะ ที่นี่มีกะเพรา2ร้านอย่างที่บอก นี่ฮะมีบัตรนี่ฮะ
กล่องละ20จ้ะอันนี้ราดสองอย่างก็20
20 บาท 2อย่างเท่าไหร่2อย่าง25 20เหมือนกัน2อย่างก็ 20นี่ฮะเพื่อนๆกะเพราแล้วก็ผัดหน่อไม้นะแล้วก็เนี่ย
ใช่ค่ะ อันนี้มีไก่กระเทียมกับกะเพรา
ถั่ว ไก่กระเทียมกะเพรา
แล้วแต่
นี่ก็20 บาทเหมือนกัน โอ้ ครับครับเชิญครับเชิญครับ
แน่นๆกล่องเลยค่ะลองจับดูได้ตัวเองเอากับข้าวอะไรเขาลืมถาม
นี่ครับเพื่อน นี่ฮะ
อันนี้กะเพราหมู
2อย่าง20 บาทเพื่อน
กะเพราหมูเผ็ดมาก กะเพราไก่แล้วก็ผัดพริกแกงตอนนี้เหลือแค่นี้
นะฮะ ผัดหน่อไม้กับกะเพราก็20
อันนี้เผ็ดมากนะ
ผัดถั่วกับผัดหน่อไม้ก็ 20 เนี่ยผสมได้
เอาข้าวเพิ่ม
ขอข้าวเพิ่มได้นะร้านนี้เขา คุยกับเขาได้บอกเขา
อันนี้คือสำหรับพิเศษ
อ๋อพิเศษราคาเท่าไหร่อันนี้
กล่องละ25ไข่ดาว5 บาทไอ้กล่องละ20ไข่ดาว5
เป็น
บาทเหมือนเดิม
เอาเหรอฮะ
ก็คือเอาให้อิ่มหนึ่งอะค่ะคิดราคาเท่าเดิม
โอ้เนี่ยฮะ คุ้มค่ามากเพื่อนๆ
อันนี้กล่องสำหรับบุคคลพิเศษเนาะ
อ๋อ <laughs> นะครับ สนใจลองผ่านมาลองแวะมาครับมีสองร้านก็ชิมทั้งสองร้านครับเพราะราคาถูกมากเลย อุดหนุนกันนะครับเพื่อนๆเป็นร้านย่อยๆที่มาตั้งหลักกันที่นี่ครับเพื่อนๆ
อ่าโอเค
นะฮะ25 บาทดูครับดูครับดูของฮะ กะเพรา20 บาทครับบายตัวกลมผ่าเพลินเพื่อน เนี่ยโอเค เขาจะพยายามผัดขึ้นมาเรื่อยๆในร้านนี้ นะครับ เนี่ยหมดนี่ก็แค่75 บาท จุกๆไปเลย ใครไม่อิ่มไม่รู้จะว่าไงฮะกล่องขนาดนี้ฮะ นะครับ กะเพราตัวกลมเพื่อนๆไอ้ตัวกลมพาเพลินโอเค
ขอบคุณค่ะ
รบกวนเปิดให้ดูหน่อยได้ไหมครับแบบเปิดฝาให้ดูหน่อย
อันนี้แบบเผ็ดน้อยค่ะ
แบบเผ็ดน้อย
อันนี้แบบเผ็ดมาก
เผ็ดมาก
อันนี้จะใส่ทั้งพริกแห้งแล้วก็พริกสด
อ๋อใส่สองอย่างเลยพริกแห้งด้วยพริกสดด้วย
ใช่อันนี้พริกสดอย่างเดียวค่ะ
อืมครับ เอาใจลูกค้าทุกแบบนะเพื่อนๆร้านนี้อันนี้ก็เป็นอะไรครับ
อันนี้เป็นกะเพราไก่ค่ะ
กะเพราไก่อ๋อ
ไอหมูหน่อไม้หมดแล้วค่ะเหลือ
อ๋อ หน่อไม้หมดแล้วนะฮะเพื่อนๆ แต่เขาก็ทยอยทำออกมาเรื่อยๆนะครับเนี่ยฮะทำอยู่หลังร้านเลยนะพอหมดก็ทยอยทำขึ้นมาเรื่อยๆโอเคขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ ฝากร้านด้วยนะคะ
ครับผมกะเพรา20 บาท
ค่ะ
บายตัวกลมพาเพลินเพื่อนๆ
ค่ะเจอกันที่ร้าน
ครับผม